ปุ๋ยศักดิ์สยามส่งเสริมเกษตรกรไทยฉลาดใช้ ปุ๋ยศักดิ์สยามปุ๋ยดีมีคุณภาพ
คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาตามกันต่อนะคะกับภัยใกล้ตัวค่ะจากการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสมาร์ทโฟนค่ะที่จะมีแอปพลิเคชันต่างๆมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเรานี่นะคะแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะที่หลายๆท่านรู้จักกันดีนั่นก็คือ LINE นะคะซึ่งนอกจากจะสามารถที่จะส่งข้อความอะไรต่างๆได้แล้วบางครั้งค่ะอาจจะมีบางจุดที่เราไม่รู้ว่าทำให้ผู้อื่นนั้นสามารถจะเข้าถึงข้อมูลของเราได้นะคะจะมีวิธีการที่จะป้องกันตัวเองอย่างไรค่ะวันนี้พูดคุยกันนะคะกับอาจารย์ปริญญาหอมอเนกผู้เชี่ยวชาญทางระบบคอมพิวเตอร์และความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปริญญาคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้เนี่ย LINE ต้องบอกฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง
ครับ
นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่ใครที่ใช้สมาร์ทโฟนก็มักจะมีแอปพลิเคชันนี้ทีนี้ถามว่าวันนี้ค่ะภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้หรือว่าถูกคุกคามจากการใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับก็เคยมีเคสที่เกิดขึ้นจริงแล้วในประเทศไทยนะครับว่าคนไทยเราเนี่ยช่วงแรกที่ไลน์นิยมใหม่ๆเนี่ยชอบโหลดสติกเกอร์กัน นะแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ที่ฟรี
ค่ะ
เสียเงินก็เพราะเขาอยากโหลด
อืม
นะอยู่มาวันหนึ่งก็มีคนไปโพสต์ในพวกเว็บบอร์ดดังๆว่าไม่ต้องซื้อกันแล้วสติกเกอร์สามารถจะโหลดฟรีได้เลย สติกเกอร์ที่เสียเงินเนี่ยไม่ต้องเสียเงิน
อืม
แล้วโหลดได้ทีเนี่ยเป็นสิบสิบชุดเลย
อืม
แค่ไปเปลี่ยนจากประเทศไทยเป็นญี่ปุ่นอะไรแบบนี้
ค่ะ
เข้าไปหน้าเว็บไซต์ของ Apple เข้าล็อกอิน Apple ID เข้าไปเปลี่ยนอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
ครับเราก็หลงล็อกอินเข้าไป
ค่ะ
หวังว่าจะได้สติกเกอร์ฟรีปรากฏว่าโดนสิ่งเรียกว่า phishing
อืม
นี่เหมือนกับว่าเขาทำเว็บหลอกเรา
ค่ะ
ให้เราเป็นปลาไปงับเหยื่อ
อืม
ตกปลานั่นเองอะไรแบบนี้ครับ
มีตัวของปลอมที่เขาทำไหมคะอาจารย์มีภาพอ่ะเดี๋ยวขอดูภาพ
นี่ครับเดี๋ยวดูภาพต่อไปนะครับ
ว่า ภาพของปลอมที่เขาทำเลียนแบบอันนี้คือของจริงของอันนี้คืออะไรคะอาจารย์
อันนี้คือ ประกาศในเว็บบอร์ดบอกว่าโหลดสติกเกอร์ฟรีไม่ต้อง jailbreak ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่คลิกเข้าไปในหน้า Apple แล้วเปลี่ยนจากประเทศไทยเป็นญี่ปุ่นแค่นี้เอง
นี่นะคะที่บอกวิธีย้าย Account จากไทยเป็นญี่ปุ่นเปลี่ยนตรงนี้
ครับ ครับดูหน้าถัดไป
แล้วก็บอกอธิบายขั้นตอนเสร็จสรรพเลยนะคะ
ครับ เขาจะมีรูปสติกเกอร์มาล่อก่อนว่าสติกเกอร์ฟรีเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับก็เป็นสติกเกอร์ที่เสียเงินเท่านั้นเลย
นี่ โอ้
ก็ทำให้เกิดความอยากได้สติกเกอร์พวกนี้ขึ้นมานะ
ค่ะ
จากนั้นก็จะบอกว่าให้คลิกเลยคลิกเลย พอเราคลิกปุ๊บเนี่ยเขาจะมีหน้าเว็บไซต์บริษัท Apple เนี่ยหลอกขึ้นมาในหน้าถัดไป นะครับซึ่งเว็บไซต์ที่หลอกขึ้นมาเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วไม่ได้ไปที่บริษัท Apple ในแคลิฟอร์เนียเลยแต่ว่าเป็นเว็บที่อยู่ในต่างจังหวัดประเทศไทยเราเอง
โอ้
นะครับ
แสดงว่านี่คนไทยทำ
คนไทยทำคนต่างจังหวัดด้วยไม่ใช่ในกรุงเทพด้วยเว็บไซต์นี้ นะครับโดยโดเมนเขาเนี่ยสังเกตจะไม่ใช่
ค่ะ
apple.com แต่เป็นโดเมนอะไรก็ไม่รู้มีคำว่า Apple นำหน้าแล้วก็จุด x แล้วก็ .com อะไรเงี้ย แล้วเราก็ว่าอารามรีบเราก็เห็นว่าหน้าตามันคล้ายๆแล้วก็ล็อกอินเข้าไป
เดี๋ยวนะคะที่อยากให้อาจารย์ได้โฟกัสไปตรงโดเมนสักนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ ตรงโดเมนจะเขียนว่าเป็น
ว่าเวลาสังเกต มองขยายได้ไหมคะ
apple.thmy.com คือมันขึ้นไม่เต็มเป็น apple.com แล้วก็จะไม่มี https จะไม่มีแม่กุญแจ
ขยายไม่ได้ขยายไม่ได้นะคะ
ครับจะดูรูปถัดไปดูของจริงดูรูปถัดไป
ค่ะ
ตัวของจริงเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกันแต่ตรง URL ข้างบนเนี่ย จะต่างกันตรงที่ว่าข้างบนจะเขียนว่าเป็น https แล้วก็มีตัวแม่กุญแจขึ้นมานะครับคือมันจะต่างกันนิดนึง คือพูดง่ายดูยากมากถ้าคนรีบๆเนี่ยจะไม่เห็น บางครั้งเขาก็บอกให้ไปโหลดสติ๊กเกอร์จาก LINE ส่งมาเลย
ค่ะ
ให้เราไปโหลดสติ๊กเกอร์ฟรีพอเราคลิกไปก็จะเป็นหน้า Apple ให้ล็อกอินด้านขวามือเหมือนกัน
คือทำหน้าเลียนแบบ Apple ของจริงแต่ไม่ใช่ของจริง
ใช่เหมือนเป๊ะเลย แต่ไม่ใช่ของจริง
แล้วจุดสังเกตที่เมื่อสักครู่อาจารย์บอกอย่างแรกคือดูที่ตัวโดเมนดู URL ที่อยู่ข้างบนหัว
ใช่ครับ
World Wide Web ใช่ไหมคะค่ะ
ครับมันต้องมี apple.com
ของจริงคือ World Wide Web